I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
มาเที่ยวริมแม่น้ำโขงทั้งทีเราก็โดนฝนครับ ตอนนี้เราอยู่ตลาด อินโดกีน ริมแม่น้ำฝั่งโขง ว่าจะไปเที่ยวอะไรนะวัดอะไรนะ
วัดโพชัย
ฮะ
ศาลาแก้วกูบ่
ศาลาแก้วกู กูแก้วหรือแก้วกูเลย
แก้วกู
ศาลาแก้วกูว่าจะไปเที่ยววัดศาลาแก้วกูก็ฝนตก ไม่มีโอกาสให้หยุดเลย เมื่อกี้ก็
ความจะบ่มั่นใจ
ถ้าใครอยากจะเข้าดูไลฟ์สดก็เข้าไปดูไลฟ์สดช่อง Top Truck Thailand นะครับผมก็พาลงไปในริมฝั่งโขง ว่าจะเช่าเรือแล้วก็ไปไหว้พระธาตุที่อยู่กลางน้ำแต่ดูจากอาการฝนตกแล้วผมก็กลัว นะเขาบอกว่ามีชูชีพแต่น้ำไหลเชี่ยวมากนะเนี่ย น้ำเยอะอยู่นะแม่น้ำโขงอ่ะ ครึ่งตลิ่ง น้ำครึ่งตลิ่งเลย ดูย่างไปท้ายน้ำเลย ให้ดูลักพาให้ดูใบทาเดินไปถ่าย ชมบรรยากาศริมน้ำแล้วก็เดินกลับมา อย่าเบาๆแล้วกล่องนะ อย่าเบี่ยงแรงนะพี่น้องจะปวดหัว
หมาไม่ไปได้ อืม โอ้ มักหลาย แค่นี้ก่อนนะ
โอ้ผมขอโทษเกิน
ทางนี้บ่
300 กว่า2,000 กว่าบาทนะแม่เติม
ทาง
100 ลิตรเนี่ย เป็นไงพี่น้อง ไปกับดูไบ เวียนหัวไหม
เครื่องเร็ว
บ่เร็วบ่เร็วบ่ซาพอดี
ของผม14 1เนี่ยใส่
ตัวนี้ก็น่าจะ14-1
14 1แต่ว่าเป็นเกียร์ซ่า
ตัวนี้ก็น่าจะ14-1ว่ามันจวดอีหลี120เนาะ บักดูจับเข็มไม่รถไปอัพเรียนน้ำกล120มันจีด่าไอ้จน เดี๋ยวตีไฟพาหมาก็วะ เดี๋ยวมันเบรกว่าท่าน
โดดขึ้นนะ โดดขึ้นนะ ขึ้นยังไหล
ดีดเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวพาเดินชมตลาดเรื่อยๆครับ
โอ้ยดี
พอหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จปุ๊บ เราก็มาต่อกันที่ วัด แก้วกู่ หลายคนอาจจะไม่เคยมา เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศข้างในกัน วันนี้อากาศดีครับ มากับตะอุดรดำซิ่ง จอดรถตรงนี้แหละ ทางเข้าประตูวัดแก้วกู่ คนไทย20เด็กเล็ก10 บาท บอกสีดาย40ใช่ล่ะมันเสียเงินจ่ายเงินใครล่ะไปจ่ายไหม จ่ายไปจ่ายเงินไปจ่าย
เรือดังหรือยัง เรือดังหรือยัง
ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีรูปปั้นต่างๆที่บ้านเราไม่ค่อยมี ส่วนมากก็จะเป็น จำลองมาจากที่ไหนนี่ตะ มีความรู้ปะ
อืม
น่าจะเหมือ
จากฉาก
นอินเดียไหม
วรรณคดีอิหยังไงล่ะ
เหมือนอินเดียไหม เหมือนอินเดีย
วรรณคดีนะ ที่แบบเป็นประเพณีอย่างของบ้านเฮานี่แหมอีสานบ้านเฮา
หมาเห่าช้างเอ้าดูถือไปดู หมาเห่าช้าง
ประเพณีนะ จำลองประเพณี นั่ง
ดูสิ เป็นขนลุกยังไงไม่รู้เดินมาวัดเนี่ยเป็นแบบ มันไม่เหมือนที่เราเคยเห็นมาก่อนนะ ใครเป็นคนสร้างวัดนี้ฮะ
หาหม่องนั่งวิน
มาเดินตอนกลางคืนนี่ จอยไปทางพี่ย่างเขาไปย่างหัน
บอก โอ้ยเอาไปที่ไปนั่ง
นี่ครับฝั่งนี้
ข้าว
เหมือนเราอยู่อีกโลกหนึ่งที่ไม่ใช่ โลกที่เราเคยอยู่
จ้าง
เป็น รูปปั้นที่
48
ท่านผู้ชม ก็ หลายท่านไม่เคยมาเที่ยวก็พิมพ์ GPS มาเลยวัด แก้วกู
ศาลาแก้วกู
ศาลาแก้วกูครับ
อ่านเมืองตัวตำนานน่ะมันเขียนตำนานไว้ขานอยู่
ตำนานสิยากหยังกันตำนานกับตำ
ตามโดนๆเด้บ่คือตำมั่วตำปลาเพิ่นเด้
แมน
อุ้ยสมมา
ตำเล็กๆตำนาน ผู้ใดเป็นผู้สั่งตะ
จ้างวะบ่แน่ใจได้ยินแต่เพิ่นว่าไอ้ แบบเขาเจ้าเฮ็ดแบบคือจั่ง คือจั่งทำบุญอิหยังซี้นะ คนทำบุญ
พระสังกัจจายก็มี
แต่ว่าแบบมันแบบบ่ทันได้แล้วสมบูรณ์จั่งซี้นะ
เพิ่นเลยเสียก่อนติ
บ่เสียแล้วแบบ ไอ้ มัน มีเรื่องอิหยังนี่ล่ะแบบมันเป็นเงินฟอกเงินหยังนี่
พระสังกัจจายตัวนี้พระจัดกระจายตัวนี้ พระ กัดกระจาย ก็มีป่าดิใจ
อืม
อย่าวานหลายๆน้ำสิเนา ปลานิ่นตัวนี้
มีหลายบ่อเด้
บัวปลาขาว
ปลานิ่น นั่นน่ะปลานิ่นกับข้าวนี่แหละอีเมีย
ปลาขาว
ปลาสวาย
เอาบอกสามคนบ่คือกันจักป่า นี่เราก็มาอีกโซนหนึ่ง ที่ เป็นโซน ของนางเงือก
อ๋ออันนี้บ่แม่นเขาเจ้าที่ว่าถ่ายมาถ่ายอันนั่นติ
อันนี้ยังเอา
นางนาคาเห็นปะ
มาถ่าย ที่เขาเจ้ามาถ่ายหนังนี่สิบ่แม่นมาถ่ายอยู่นี่ติ
แม่นปะเป็นนางนาคาปะ มันเขียนไว้อยู่ด้วยนะเทวาลัยปางนี้คือ พระเจ้าย่าทวดแอไข่ เนี่ย แอไข่
ที่ว่าชื่ออะไรเขาเจ้ามาถ่าย
อ๋อเป็นฟอนต์แต่นี่ เพิ่นก็ยังหาเอามาเฮ็ดดีใช่ปะเนาะ ผู้เอามาเฮ็ดไหม
ผู้ใดเป็นคนปั้นนั่นนะ
2521พ่อสอ
พ.ศ. 2521อ่ะปีน้ำท่วมต้น น้ำท่วมกรุงเทพใหญ่น้ำท่วมสารคาม น้ำท่วมบักหลายหม่องเลยเด้ ปี21ไอ้บ่ทันเกิดหรอกแต่ไอ้เว้าได้ เพิ่นพอเพิ่นบอกให้ฟังมากันเอาพี่มาพี่จ้ะ ปวดขาแล้ว ห้องยางอ้อมออกไปเลยบัดนี้ ก็ สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น ว่าไม่นึกว่าจะมีแบบนี้ก็ได้เห็น ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทาง อะไรทางสารคดีป่ะทาง วรรณคดีป่ะ แหล่งท่องเที่ยวที่ หาดูได้ยาก เทวาลัยองค์นี้ คือพระเจ้าปู่ทวดศรีสุทโธ สุทโธทนาค ก็จะมี อะไรเนี่ยพญาอะไรอีกเดี๋ยวฟัง เป็นหางเป็นพญานาคหมดเลยนะ ใส่แมสแล้วเดินไม่ค่อยสะดวกเลยเป็นแบบหายใจไม่ค่อยออก กินข้าวมาอิ่มๆด้วย เทวาลัยองค์นี้ คือพระลาหูกินจันทร์ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปวัด อะไรนะเดี๋ยวไปชมกันอีกต่อครับ